ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม กรุณานั่งในที่ที่ไม่มีเครื่องหมายกากบาทระบุไว้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ทางหน่วยงานราชการอนุญาตให้เราสามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดกันได้แล้วนะครับ การเดินทางโดยเครื่องบินในยุควิกฤตของไวรัส covid-19 ที่กำลังแพร่ระบาดจะต้องมีการจัดระยะห่างทางสังคม การจัดระยะห่างทางสังคมในการเดินทางบนเครื่องบินและที่สนามบินมีข้อปฏิบัติอย่างไรบ้าง วิดีโอวันนี้เป็นการบันทึกการเดินทางของผมจากสนามบินดอนเมืองไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้ครับ ผมจอดรถที่ชั้นใต้ดินของอาคารหนึ่งครับ เมื่อขึ้นมาก็จะพบกับจุดคัดกรองจุดแรกที่มีพนักงานทำการวัดอุณหภูมิของเราอยู่ครับ
นี่คือบรรยากาศของสนามบินดอนเมืองครับ มีผู้คนน้อยมากครับ ร้านส่วนใหญ่นั้นยังปิดอยู่นะครับ แต่เซเว่นอีเลฟเว่นนั้นเปิดครับ
ซีกทางด้านนี้ของสนามบินจะเป็นการให้บริการของสายการบินแอร์เอเชียนะครับ จะเห็นว่ามีไปหลายพื้นที่แล้วนะครับ แต่ว่าเที่ยวบินยังน้อยอยู่นะครับ ความถี่ในการบินของแต่ละวันยังไม่ได้ครบเต็มที่เท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน ที แอล พี สามสองสามเก้าซึ่งจะเดินทางไปยังสุราษฎร์ธานีณประตูทางออกหมายเลข ห้าสิบสี่ ครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid-19 สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม กรุณานั่งในที่ที่ไม่มีเครื่องหมายกากบาทระบุไว้ โปรดสังเกตสัญลักษณ์ตำแหน่งที่ระบุไว้ให้ระหว่างการทำการต่อแถวตรวจบัตรที่นั่งและระหว่างเดินเข้าไปยังสะพานเทียบเครื่องบิน เพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน และเพื่อให้เป็นไปตาม
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องพนักงานจะประกาศเน้นถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม โดยการให้ยืนห่างกันตามระยะที่กำหนดเอาไว้ครับ และก็จะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกคนครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งก่อนขึ้นเครื่อง ในการ boarding หรือว่าการเรียกขึ้นเครื่องจะเรียกโซนที่อยู่หลังสุดก่อน นั่นก็คือโซนสอง ถ้าเป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย เนี่ยก็เป็นแถวที่นั่งตั้งแต่แถว ยี่สิบเอ็ด ถึงแถว สามสิบ นะครับ จากนั้นจะเป็นโซนกลางตั้งแต่ที่นั่งแถวที่ หก จนถึงแถวที่ ยี่สิบ รวมทั้งที่นั่ง hot seat แถวที่ สิบสอง และก็แถว สิบสี่ อีกด้วยครับ จากนั้นปิดท้ายด้วยที่นั่งที่เป็นโซนหนึ่งก็คือตั้งแต่ หมายเลข แถวที่หนึ่งจนถึงแถวที่ห้านะครับ ตรงนี้เป็น hot seat ปกติแล้วคนที่จอง hot seat ก็คือคาดหวังว่าจะได้ขึ้นเครื่องบินก่อนเขานะครับ แต่ว่าในยุคนี้ไม่ใช่นะครับ ท่านจะขึ้นหลังสุดถ้าท่านจอง hot seat มา
Ladies and gentlemen, this is Air Asia Flight F D three two three nine, bound for Surat Thani Airport. Please be seated with seatbelt fastened, all mobile phone and electronic devices are to be switched off.
พนักงานที่ให้บริการบนสายการบินนั้น ก็มีการใส่ถุงมือ สวมหน้ากากอนามัย สวมแว่นตานิรภัย และก็ยังมีเสื้อคลุมที่เป็นพลาสติกบางๆ คล้ายๆกับเสื้อกันฝนนะครับ ก็สวมใส่อยู่แบบนั้นตลอดเวลาครับ บนเครื่องบินจะไม่มีการจำหน่ายอาหารและก็เครื่องดื่ม ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้โดยสารนั้น ได้สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลานั่นเองครับ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางทางพนักงานก็จะประกาศให้ผู้โดยสารยังคงนั่งอยู่ยังไม่ต้องลุกนะครับ เพราะว่า จะมีการเรียกเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งลงจากเครื่องบิน ตอนที่ผมไปขาไปนะครับ ก็จะมีการให้ลงโดยที่ให้แถวที่ติดกับทางเดินนะครับ ซึ่งก็คือแถว C ครับ ลุกขึ้นแล้วก็เดินลงมาก่อนจนหมด จากนั้นแถวที่ติดกับทางเดินอีกแถวหนึ่งก็คือแถว D จะเดินตามต่อมาครับ แล้วก็ตามด้วยแถวที่เป็นริมหน้าต่างก็คือแถว A แล้วก็ปิดท้ายด้วยแถว F ครับ จะเห็นว่าการเรียกลงจากเครื่องบินแบบนี้ค่อนข้างจะสร้างปัญหาสร้างความไม่สะดวกให้กับผู้โดยสารตรงที่ถ้าเรามากับคนที่เราต้องดูแลด้วย เช่นเด็กเล็ก หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าแม้กระทั่งเป็นแฟนนั่งด้วยกันก็ควรจะลงด้วยกันใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้ต้องแยกกันนะครับ แยกกันแล้วก็ค่อยมาเจอกันตอนที่ลงมาข้างล่างแล้ว ที่นั่งที่บนเครื่องบินนั้นจะไม่ได้มีเปิดจำหน่ายทุกที่นะครับ จะมีแค่จำหน่ายก็คือ แถวที่เป็นแถวริมหน้าต่างกับริมทางเดินนะครับ ส่วนระหว่างตรงกลางนั้นจะไม่ได้จำหน่ายครับ จะเป็นที่ว่างๆนะครับ
จากเครื่องบินตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับ ซึ่งเราจะเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะลงจากเครื่องบินครั้งละสามแถวนะคะ โดยเริ่มจากแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สามก่อนนะคะ โดยทุกๆแถวค่ะจะต้องทิ้งระยะห่างประมาณ สามสิบ วินาทีขอบคุณค่ะ
ในการลงจากเครื่องที่ผมเจอครับ ขาไป จะจัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขากลับจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ยังไม่ทราบเหตุผลนะครับ ตอนขากลับที่ดอนเมืองนั้น เจ้าหน้าที่จะเรียกให้เราลุกขึ้น ตั้งแต่แถวที่หนึ่งจนถึงแถวที่สามนะครับ ทีละสามแถวไม่ได้เรียกแถวริมทางเดินตลอดไปทั้งหมดนั้นแบบอย่างที่ตอนขามานะครับ อาจจะไม่สะดวกกับผู้โดยสารก็ได้ก็เลยใช้วิธีจัดแบบนี้ และก็จะคอยเตือนนะครับว่าให้ทุกคนนั้นนั่งอยู่ปกติก่อนลุกแค่สาม สามแถวเท่านั้น เมื่อสามแถวลงไปแล้ว แถวสามแถวต่อมาจึงค่อยลุกตามมานะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ก็ดีตรงที่เราได้ดูแลคนที่เราต้องดูแลด้วยนะครับ เวลาเราเดินทางด้วยกันครับ การเดินทางนั้นจะใช้เวลามากกว่าปกติบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมเคยใช้เวลาเดินทางจากดอนเมืองไปสุราษฎร์เนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที คราวนี้กลายเป็นหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับ เพราะว่าขั้นตอนต่างๆนั้นอาจจะใช้เวลาเพื่อให้เราอยู่ระยะห่างขึ้นนะครับ เพื่อให้เรา ไม่ได้เป็นตัวกลางในการ แพร่เชื้อหรือว่าไปรับเชื้อจากคนอื่นครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์การเดินทางครั้งแรกของผมที่แบบเรียกว่า New Normal หรือว่าวิถีใหม่ครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ